ตอนนี้อยู่กับบอมแบมชลลินนะคะ แบมพาคุณผู้ชมค่ะมาเกาะติดที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ และก็ร่วมกับรัฐมนตรีหลายกระทรวงนะคะคุณผู้ชมได้มีการประชุมหารือในส่วนของเอ่อการประชุมสถานการณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทย การอพยพคนไทยออกจากอิสราเอลค่ะ หลังจากที่ผ่านมาก็ได้เกิดความรุนแรงเกิดการสู้รบขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้การประชุมเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวแบมจะให้คุณผู้ชมได้ฟังนายกแถลงหลังประชุมกันนะคะ คุณผู้ชมเรียกว่ามาเร็วเค็มเร็วมากอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้อมูลหลายๆหลายๆท่านก็ได้รับทราบแล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้มีผู้ประสงค์ที่จะกลับเข้ามาในประมาณ แปดพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็ถึงวันนี้มาได้ประมาณ สามพัน กว่าคน ขีดขีดความสามารถในการนำคนไทยกลับมาต่อวันเนี่ย เราได้ประมาณ แปดร้อย คนและสามารถเพิ่มได้อีกแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ การที่มีคนเปลี่ยนใจไม่กลับมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเหตุผลหลักก็คือว่าทางนายจ้างที่อิสราเอลเนี่ย ดึงเรื่องการจ่ายเงินไปวันที่สิบพฤศจิกายน แล้วก็มีการอัพ ค่าจ้างออกไปเพื่อที่จะให้ เป็นแรงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ต่อแต่ว่า ทางเราประชุมกันแล้วนะครับทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง ฝ่ายการทหารฝ่ายการต่างประเทศเรายืนยันนะครับว่า ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องการถล่มจะเบาบางลงไปแต่ว่าจริงๆแล้วความเข้มของสงครามไม่ได้ลดลงไปเลย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นและอาจจะขยายวงไป อีกบางประเทศใกล้ๆเคียงด้วย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเป็นอะไรที่ที่เราที่เรามั่นใจว่าคง คงจะเลวร้ายลงไปนะครับนี่ขนาดเรียกว่ายังไม่มี เรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดินเลยซึ่งมีข่าวมาว่าจะมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินในอีก สองสาม วันนี้ ตรงนี้ก็อยากจะขอเตือนพี่น้องว่ากลับมาเถอะครับ ถ้าเกิดญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ก็ขอให้บอกเถอะ บอกไปที่ญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่ที่นั่นแรงงานว่ากลับมาเถอะถ้าเกิดกลับมาขอให้กลับมาเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังกลับได้อยู่ถ้าเกิดมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินเกิดขึ้นแล้ว การกลับเข้ามาก็จะลำบาก เรื่องของการเดินทางเข้ามาสู่ศูนย์อพยพแล้วก็เพื่อที่จะไปสนามบินก็จะลำบากขึ้นอีก นะครับอันนี้รัฐบาลเห็นตรงกันนะครับว่าต้องเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องพูดแล้วก็ต้องสื่อสารให้กับ พี่น้องประชาชนทุกคนได้ทราบนะครับเมื่อกี้ก็มีการสั่งการให้กับทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยท่านรัฐมนตรีท่านให้ความกรุณามาประชุมด้วยแล้วก็รับปากว่าจะ ไปดูแลแรงงานที่จะกลับเข้ามานะครับโดยเพิ่มแรงจูงใจให้ให้รีบกลับเข้ามาเถอะนะครับเพราะรู้สึกคนที่กลับมาได้คนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อาจจะมีการเพิ่มค่าแรงเข้าไปอีกเพื่อให้กลับเข้ามาได้อีก เป็นจำนวนที่มากขึ้น แล้วทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านธรรมนัสพรหมเผ่าท่านเองท่านก็เป็นห่วง แล้วก็ช่วย คิด วิธีการที่จะว่าเวลาแรงงานไทยกลับเข้ามาแล้วเนี่ยจะให้ทำงานอะไรแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลส่วนมากเนี่ยตรงตรงนั้นเนี่ยตรงช่วงนั้นเนี่ยเป็น แรงงานที่ทำงานเกี่ยวกับเกษตรซึ่งมีใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเพราะนั้นการกลับเข้ามาเนี่ยกระทรวงเกษตรเองก็อาจจะมีความต้องการที่จะใช้แรงงานตรงนี้ ก็พยายามที่จะประกาศออกไปเพื่อให้ทุกคนทราบว่าถ้ากลับมาก็ยังมีงานทำอยู่ นะครับจะได้รีบๆกลับมาเถอะตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เรื่องนี้ก็มีแค่นี้ทุกทางใช้อยู่หมดครับอันนี้ที่ที่ไม่พูดเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงครับใช้อยู่ทุกวิธีทางครับผ่านทางนั้นนายกรัฐมนตรีอันวาที่ผมไป เอ่อเดินทางไปที่ไปประชุมอาเซียน จี ซี ซี เองผมเองผมก็ไปพูดคุยกับทางกษัตริย์ของโอมาน นะครับกษัตริย์ของบาเรน นะท่านมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียทุกคนทุกท่านก็ก็ตระหนักดีแล้วก็ทราบถึง สถานภาพของคนไทยซึ่งเราไม่ได้เป็นคู่กรณีหรือคู่ขัดแย้งเลย แล้วเรามีการสูญเสียที่สูงมากนะครับ เรามีตัวประกันอยู่สิบเก้าคนตอนนี้ซึ่งก็ต้องยืนยันนะครับว่ายังไม่รู้ชะตากรรม ต้องยืนยันตรงนี้ นะครับแต่ว่าทุกทุกทุกเส้นทางพยายามจะ ทำงานกันอยู่แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของเราบินบินออกไปแต่ว่าขอไม่เปิดเผยว่าบินไปไหนแล้วก็ไปพบกับใคร นะครับแต่ว่ายืนยันครับเราทำทุกวิธีทางที่เราทำได้ผมไม่มีปัญหาครับทางนี้ทางท่านรัฐมนตรี ยืนยันครับว่าวันนี้เราได้แปดร้อยถึงพันคนสบายๆครับแต่เพียงแต่ว่าบางคนเปลี่ยนใจพอเปลี่ยนใจปั๊บทีนี้เรื่องการบริหารจัดการเรื่องการเอาขึ้นเครื่องบินมามันก็มีปัญหา ถ้ามีอยากอยากจะกลับถึงพันคนก็สามารถบริหารจัดการได้ เพียงแต่อยากให้กลับมาอยากให้แจ้งเจตจำนงมาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะมาก็ขอให้มาอย่าเปลี่ยนใจเลย นะครับวงวงเงินแค่ไหนก็ไม่ก็ไม่คุ้มกับชีวิตหรอก ถูกต้องครับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดการปฏิบัติการภาคพื้นดินเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการลำเลียงคนออกมาจาก โซนต่างๆมาสู่พักพิงเนี่ยมันก็จะยากขึ้น นะครับแล้วเดี๋ยวทีนี้จะมีปัญหาเวลาในในในเรื่องของการลำเลียงคนออกมาไม่มีหรอกครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรามาพูดกันทีหลังได้ครับไม่มีปัญหาหรอกครับจัดการได้หมดครับขอให้กลับมาครับ อย่างแรกเลยคือความปลอดภัยของแรงงานไทยทุกคนต้องกลับมาอย่างปลอดภัยเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองหมดครับ นะครับอย่าเป็นห่วงเป็นห่วงชีวิตของ ความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วรีบกลับมาเร็วๆนะครับ เจ้าหน้าที่ไหนครับเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยฝ่ายไทยเลยครับ ถ้าเกิดไม่รายงานตัวกับกับเจ้าหน้าที่ไทยไม่มีปัญหาแน่นอนครับมารายงานตัวแล้วกลับได้แน่นอนครับยืนยันครับ ผมผมสรุปอย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าต้องให้เกียรติญาติพี่น้องต้องให้เกียรติครอบครัวด้วยเรื่องของการเราพูดเรื่องพวกนี้บางทีมันเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจ นะครับการสูญเสียครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของของครอบครัวอยู่แล้ว นะครับวิธีการที่เสียชีวิตเนี่ยก็เกิดขึ้นจากสงครามแล้วกันผมว่าสรุปตรงนั้นดีกว่า นะครับอย่าไปลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่าว่ายังไงนะครับต้องเห็นใจต้องเห็นใจครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้ต้องขอร้องเลยนะครับข้อมูลเรามีแต่ว่าไม่อยากเปิดเผยอย่าเปิดเผยดีกว่าตรงนี้ยืนยันครับยืนยันจากทุกฝ่าย ที่ทำงานอยู่ในห้องเมื่อกี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงทุกทุก หน่วยงานของรัฐทุกคนยืนยัน ว่าขอให้กลับมาเถอะครับแล้วก็ถ้าเกิดญาติพี่น้องที่นี่ที่ที่ฟังการแถลงข่าววันนี้อยู่ก็ขออยากจะให้ไป อยากจะให้ไปโน้มน้าวจิตใจว่าอยากให้กลับมาเหอะ นะครับเงินเท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่คุ้มหรอก นะครับตรงนี้นะครับแล้วเราทำให้จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายลงไปแล้วไม่สามารถกลับมาได้
ตอนนี้เหมือนนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับมาอีกรอบนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอดูว่าจะมีการมาพูดคุยในประเด็นไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวช่วงนี้แบบให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
ไม่เป็นไร ครับเมื่อกี้ก็โทษทีนะครับตกไปหนึ่งเรื่องคือเรื่องที่ มันก็น่าคิดนะครับว่าที่บอกว่าทุกคนทราบหมดว่าเขาจะมีการจ่ายเงินรอบต่อไปให้กับแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นอีกเนี่ยวันที่สิบเดือนพฤศจิกายน เวลาเราจ่ายเงินกันเราก็จ่ายกันสามสิบเอ็ดตุลาคม มันชวนให้คิดหรือเปล่าว่าทำไมถึงวันที่สิบพฤศจิกายนแสดงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นอย่างที่น่าคิด เป็นเรื่องที่น่าคิดจริงๆนะครับทางทางเราเองเราก็ไม่ทราบว่าทำไม มันคิดไปมันก็เป็นแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประเด็นนี้ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมเชื่อผมพูดเรื่องนี้ก็มีประเด็นแต่ว่าก็ต้องพูด ว่าถ้าเกิด อยู่ดีจะบอกว่าที่สิบจะจ่ายเงินนะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณจะได้ตังค์หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องแรงงานที่อยู่ที่นั่นเนี่ยคิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆว่าว่ามันจะอยู่จะคุ้มหรือเปล่า นะครับแล้วผมเองผมก็เดี๋ยวประเดี๋ยว แถลงข่าวเสร็จผมก็จะโทรหาทูตอิสราเอลด้วย ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็ควรที่จะต้อง อย่าเอาเรื่องของเงินมาแลกกับชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย ผมก็ต้องโทรไปขอร้องอ่ะแล้วก็ ต่อว่าด้วยว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยควรจะต้องดูแลเราให้ดีกว่านี้อ่ะ ถ้าเราอยากจะกลับเราจะกลับวันไหนก็ควรจะต้องจ่ายค่าแรงมาตรงนั้น นะครับไม่ใช่ว่ามาเอาเอาเอาเงินมา ล่อเพื่อให้เราอยู่แล้วก็ ถ้ามีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับขอบคุณครับ ผมพูดไปแล้ว ผมพูดไปแล้ว พูดไปแล้วตีกลับก็ตีกลับก็ต้องก็ผมผมก็ต้องรับอ่ะหน้าที่ผมคือ ดูแลความชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยทุกคนครับผมผมผมน้อมรับครับ ทีละคนครับทีละคนครับทีละคนครับทีละคนนะตัดตายก่อน ใช่ครับเนี่ยประเดี๋ยวผมเนี่ยจะแถลงข่าวแล้วผมจะโทรสายตรงไปหาท่านท่าน ท่านทูตอิสราเอลตรงนี้เลยว่าตรงนี้มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ นะครับก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีการพูดคุยกันนะตรงนี้นะครับอ่ะ ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยแต่ว่าข้อมูลตรงกันหมดนะเขาจะยื้อถึงวันที่สิบอ่ะใช่ไหมฮะพวกนายจ้างเขาคุยกันเองผมว่าก็อาจจะมีหลายเจ้าเหมือนกัน นะครับ ก็แน่นอนครับก็มีการสั่งการไปแล้วว่าต้องมีการพูดคุยแล้วเดี๋ยวผมใช้ท่านทูตอิสราเอล ประจำประเทศไทยเนี่ยได้มีการประสานงานไปด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ จัดหาอะไรนะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเราถ้าเกิดถ้าเกิดพื้นที่เปิดเนี่ยเราจัดการตลอดเวลาครับเต็มที่อยู่แล้ว นะครับปัญหาอยู่ที่ว่าบางคนบอกว่าจะไปเราจัดรถบัสไปเกิดมาน้อยคนรถบัสไปก็ไม่คุ้มอีกอะไรอีกมันมีหลายอย่างเหลือเกิน ผมถึงบอกเราต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ก่อนว่าเราควรจะกลับ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการ ยืนยันนะครับเมื่อกี้ผมพูดกับท่านท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดชัดเจนนะครับท่านก็บอกว่าถ้าเกิดมี เรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดินเมื่อไหร่เนี่ยถนนถูกตัดขาดไม่สามารถลำเลียงออกมาได้ จำนวนเงินเท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องพูดกัน นะครับเมื่อกี้ที่ท่านผู้สื่อข่าวถามมาเรื่องไม่ไม่กลัวดราม่า กระแทกกลับหรือว่าอะไรก็ก็มีก็ต้องมีครับแต่ว่าความจริงคือความจริงนะ ถ้าเกิดผมไม่พูดวันนี้ผมถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะเสียใจภายหลังเพราะฉะนั้นผมพูดวันนี้ดีกว่า นะครับก็พูดโถที่สามแล้วว่าถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็ควรที่จะบอก ญาติพี่น้องด้วยว่าอย่าเลยกลับมาเหอะนะครับเดี๋ยวเราก็กลับมาประกอบอาชีพของเราใหม่ที่นี่ก็ได้ นะครับรัฐบาลจะช่วยดูแลให้นะครับอย่างเต็มความสามารถเท่าที่สามารถทำได้ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้พูดไม่พูดแบบนี้